สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อยู่ด้วยกันในคลิปนี้นะครับขบวน สามเจ็ดหนึ่ง นะครับ พามาชมรถ ชานเมืองนะต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีปราจีนบุรีนะฮะ ออกจากกรุงเทพเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ เป็นขบวนรถ ปลายทางปราจีนบุรีเที่ยวสุดท้ายนะฮะ นำโดยหัวรถจักร Hitachi นะครับ
ขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามเจ็ดหนึ่งกรุงเทพปลายทางปราจีนบุรี เที่ยวขบวนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที จอดเทียบขบวนในชานชาลาที่เก้าจะออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
นี่นะฮะทางสถานีรถไฟกรุงเทพ ก็ ประกาศแล้วนะฮะ นี่นะฮะ เสียงหวีดขลุ่ยนะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของหัวรถจักร Hitachi นะฮะเป็นหัวรถจักรรุ่นเดียวในประเทศไทยที่มีเสียงหวีด เป็นเหมือนเป่าขลุ่ยแบบนี้นะฮะ เสียงคล้ายๆกับหัวรถจักรไอน้ำนะฮะ ซึ่งก็เป็น หัวรถจักรตระกูลที่มาจากทางญี่ปุ่นนะฮะหัวรถจักร Hitachi ผลิตโดยประเทศญี่ปุ่นนะครับ เรานำมาใช้การเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะฮะ ออกจากชานชาลาที่เก้าขบวนที่สามเจ็ดหนึ่งต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีปราจีนบุรีมาดูริ้วขบวนของขบวนสามเจ็ดหนึ่งนะฮะ เป็นหัวรถจักรที่มีสองเครื่องยนต์นะครับหัวรถจักร Hitachi เวลาทำขบวนก็ ก็ on on เครื่องยนต์ไว้ทั้งสองเครื่องพร้อมกันฮะ นี่นะครับ มาแล้วนะฮะ หมายเลขสี่ห้าหนึ่งเก้านะครับ อันนี้นะครับพนักงานรถจักรนะฮะพคลทำการ test เบรกนะฮะที่จอดเนี่ยคือ test ห้ามล้อนะฮะ ทดสอบระบบห้ามล้อนะฮะ ซึ่ง เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับของการรถไฟนะครับ เพื่ออะไรนะฮะเพื่อให้ สามารถที่จะ มั่นใจได้ว่าเวลาทำขบวนไปแล้วเนี่ยรถมันจะสามารถเบรกได้จริงๆ <laughs> เบรกอยู่นะฮะ นี่นะฮะขบวน สามหนึ่งเจ็ด อ่าสามเจ็ดหนึ่งนะ มีบชส ควีนแลนด์นะฮะนี่นะฮะ เรียกว่าบชสควีนแลนด์ ส่วนมากเราจะเห็นรถบชสควีนแลนด์ตาม ต่างจังหวัดไม่มีนะก็จะมีเฉพาะในกรุงเทพกับปริมณฑลนะฮะขบวนรถที่ ไปสายตะวันออกแล้วก็รถภาชี นะครับลพบุรี สายใต้ก็ ก็มีไปที่ หัวหินนะครับไม่แน่ใจว่า สองหกหนึ่งยังพ่วงรถบจสกรีนแลนด์อยู่หรือเปล่า เนี่ยแต่ว่านครปฐมนี่มีแน่นอนนะฮะ ริ้วขบวนยาวๆนะครับเก้าคัน ขบวนสามเจ็ดหนึ่งต้นทางกรุงเทพปลายทาง สถานีรถไฟปราจีนบุรี โดยหัวรถจักรHitachiหมายเลขสี่ห้าหนึ่งเก้านะครับมาฝากเพื่อนๆได้ ชมกันนะฮะผ่าน ชานชาลาที่เก้าออกไปแล้วนะครับ